สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะ ก็มาพบกับมัดอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ มาในเรื่องของวัฏจักรของหินนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนกันนะคะ วันนี้คุณครูนะคะก็จะขอเช็คชื่อนักเรียนก่อนนะคะ ในการเช็คชื่อวันนี้นะคะ ถ้าคุณครูเรียกชื่อนักเรียนคนใดนะคะ ให้นักเรียนนะคะขานรับด้วยการตอบชื่อผลไม้ที่ตัวเองชื่นชอบนะคะ เช่น เด็กหญิงวราพรนะคะ ก็สมมติว่าวราพรชอบแอปเปิลใช่ไหมคะ ก็ตอบขานรับคุณครูด้วยคำว่าแอปเปิลค่ะ แบบนี้นะคะอ่าถ้านักเรียนเข้าใจแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมาเช็คชื่อกันเลยนะคะอ่าเมื่อเราเช็คชื่อกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้คุณครูก็จะขอแจ้งจุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้ให้นักเรียนก่อนนะคะ ก็คือจุดประสงค์ในการเรียนรู้ในคาบนี้นะคะ นักเรียนนะคะ มีจะต้องมีความรู้ความเข้าใจแล้วก็อธิบายลักษณะและจำแนกประเภทของหินได้นะคะ ข้อที่สองก็คือนักเรียนนะคะสามารถเปรียบเทียบกระบวนการเกิดหินอัคนี หินตะกอนและหินแปรได้อย่างถูกต้องนะคะ ข้อที่สามก็คือนักเรียนมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายนะคะนักเรียนต้องจำไว้ด้วยนะคะว่าในการเรียนในคาบนี้นักเรียนต้องทำอะไรได้บ้าง เมื่อเราได้รู้จุดประสงค์การเรียนรู้ไปแล้วนะคะ ครูก็มีรูปภาพมาให้นักเรียนดูนะคะค่ะรูปภาพที่คุณครูได้เตรียมมาให้นะคะ ก็จะมีสามภาพด้วยกันนะคะ นักเรียนทราบหรือเปล่าคะนี่เป็นรูปภาพของอะไรคะอ่าก้อนหิน ก้อนหินเหล่านี้มีชื่อว่าอะไรบ้างคะอ่าบางคนรู้แล้วนะคะ บางคนยังไม่รู้นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้กันนะคะ ว่าหินแต่ละประเภทนะคะ เป็นหินอะไรนะคะอ่ะคุณครูใบ้ก่อนก็คือในสามรูปภาพนี้นะคะ ก็จะมีหินอัคนี หินแปรแล้วก็หินตะกอนใช่ไหมคะอ่ารูปไหนเป็นหินอัคนี รูปไหนเป็นหินแปรแล้วก็รูปไหนเป็นหินตะกอนนะคะ เราก็จะมาดูกันในตัวอย่างวิดีโอที่คุณครูได้เตรียมไว้ให้นะคะ คุณครูนะคะ อยากให้นักเรียนนะคะ ทุกคนตั้งใจดูวิดีโอที่คุณครูได้เตรียมไว้ให้นะคะ เพราะว่ามีความบอกเล่าที่มาที่ไปของวัฏจักรของหินนะคะ ว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร แล้วก็มีอะไรบ้างนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วนะคะ ไปรับชมวิดีโอที่คุณครูได้เตรียมไว้ให้ได้เลยค่ะ
สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้เราจะพาไปดูกระบวนการเกิดหินและวัฏจักรหินกันครับ ฮ่าเช้านี้อากาศสดใสดีจัง แต่เดี๋ยวก่อนนะ ทุกคนได้ยินเสียงอะไรไหม เอ๊ะ นั่นเสียงภูเขาไฟกำลังระเบิดนี่ เกิดอะไรขึ้นที่ใต้ผิวโลกนะ เดี๋ยวเราลงไปดูกันดีกว่า อ๋อ ที่ใต้ผิวโลกในบางบริเวณจะมีแมกมาอยู่นี่เอง แมกมาเป็นสารที่มีสถานะเป็นของเหลวและมีอุณหภูมิสูงมาก บริเวณใต้ผิวโลกมีอุณหภูมิและความดันสูง จึงพยายามดันแมกมาให้เคลื่อนตัวปะทุขึ้นมาที่ผิวโลกนี่เอง การเคลื่อนตัวของแมกมาขึ้นสู่บริเวณใกล้ผิวโลกทำให้แมกมามีอุณหภูมิลดลงอย่างช้าๆ แมกมาเกิดการเย็นตัวและตกผลึกอย่างช้าๆอยู่บริเวณใต้ผิวโลกทำให้ผลึกแร่ชนิดต่างๆที่เกิดขึ้นมีขนาดใหญ่เกิดเป็นหินอัคนีแทรกซ้อนที่มีเนื้อหยาบและนี่ก็คือตัวอย่างหินอัคนีแทรกซ้อนครับ แมกมาบางส่วนจะปะทุขึ้นสู่ผิวโลกตามรอยแตกรอยแยกของผิวโลกหรือตามปล่องภูเขาไฟ แมกมาที่ปะทุขึ้นสู่ผิวโลกเรียกว่าลาวาซึ่งยังคงมีอุณหภูมิสูงและอาจมีแก๊สบางชนิดปนอยู่เมื่อลาวาสัมผัสกับอากาศหรือน้ำบนผิวโลกจะทำให้อุณหภูมิของลาวาลดลงอย่างรวดเร็วอุณหภูมิของลาวาที่ลดลงอย่างรวดเร็วบนผิวโลกทำให้ลาวาเย็นตัวและตกผลึกเป็นแร่ชนิดต่างๆซึ่งขนาดผลึกแร่จะมีขนาดเล็กเกิดเป็นหินอัคนีพุที่มีเนื้อละเอียดและเนื้อหินอาจมีรูพุนได้และถ้าลาวาเย็นตัวและแข็งตัวอย่างรวดเร็วทันทีทันใดบนผิวโลกจะทำให้เกิดหินอัคนีพุที่ประกอบไปด้วยแก้วภูเขาไฟหินที่มีลักษณะเป็นเนื้อแก้วและเนื้อหินอาจมีรูพุนได้ตัวอย่างหินอัคนีพุครับ โอ๊ะโอ๊ย เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนหินที่อยู่บนผิวโลกก็สามารถผุพังได้นะโอ๊ยหินจะผุพังจนกลายเป็นตะกอนขนาดต่างๆหรือผุพังจนกลายเป็นเศษหินได้ รวมถึงกลายเป็นสารที่ละลายอยู่ในน้ำโดยการผุพังนั้นจะอาศัยปัจจัยต่างๆตามธรรมชาติครับแต่เอผุพังเป็นตะกอนแล้วจะไปที่ไหนต่อละทีนี้ตะกอนหรือเศษหินที่เกิดจากการผุพังอาจมีการเคลื่อนที่มาสะสมตัวลงในแอ่งสะสมตะกอนเช่นเคลื่อนที่มาสะสมในทะเลสาบหรือในแหล่งน้ำต่างๆได้โอ้ ตะกอนค่อยๆตกลงมาสะสมตัวแล้วเมื่อระยะเวลานานขึ้นการสะสมตัวของตะกอนก็จะมีปริมาณมากขึ้นและจะทำให้มีแรงกดทับไปที่ตะกอน และมีการเชื่อมประสานตะกอนด้วยสารเชื่อมประสานตามธรรมชาติ เมื่อเวลาผ่านไป สารเชื่อมประสานและตะกอนจะแข็งตัว กลายเป็นหินตะกอนที่มีเนื้อหินเป็นเม็ดตะกอน ตัวอย่างหินตะกอนครับ แต่ในธรรมชาติ หินตะกอนก็จะมีลักษณะการเกิดแบบอื่นด้วยนะ หินตะกอนบางชนิดอาจเกิดจากการตกผลึกหรือตกตะกอนของสารบางชนิดก็ได้ การเกิดหินตะกอนในลักษณะดังกล่าวทำให้เกิดผลึกแร่ขนาดเล็กที่ยึดเกาะกันแน่นเป็นหินที่มีเนื้อผลึกที่มีขนาดผลึกเล็กหรือละเอียด เช่น หินปูน แล้วฉันจะถูกเปลี่ยนเป็นอะไรต่อไปนะ อ๋อ หินที่อยู่บริเวณใต้ผิวโลกก็สามารถเกิดการแปรสภาพเนื่องจากความร้อน ความดัน และปฏิกิริยาเคมีที่เกิดขึ้นใต้ผิวโลกทำให้เกิดหินแปรที่มีเนื้อหินลักษณะต่างๆได้ โอ้ย ฉันถูกแปรสภาพแล้ว ตัวอย่างหินแปรครับ แล้วฉันจะถูกเปลี่ยนเป็นอะไรต่อไปล่ะเนี่ย อ๋อ หินที่อยู่ใต้ผิวโลกสามารถเกิดการหลอมเหลวกลายเป็นแมกมาซึ่งพบอยู่บางบริเวณใต้ผิวโลกได้ เอ๊ะ นี่เรากลับมาใต้ผิวโลกแล้วกลายเป็นแมกมาแล้วเหรอเนี่ย และต่อไปเราจะถูกเปลี่ยนแปลงไปเป็นหินต่างๆแน่เลย ใช่สินะ หินอัคนี หินตะกอน และหินแปร มีการเปลี่ยนแปลงไปมาได้ โดยอาจเปลี่ยนแปลงจากหินประเภทหนึ่งไปเป็นอีกประเภทหนึ่ง หรือเปลี่ยนกลับเป็นหินประเภทเดิมได้ โดยผ่านกระบวนการทางธรณีวิทยาต่างๆ โดยมีกระบวนการเปลี่ยนแปลงคงที่เป็นแบบรูปและต่อเนื่อง
เมื่อเราได้รับชมวิดีโอกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณครู สังเกตเห็นนักเรียนนะคะ ตั้งใจดูวิดีโอกันมากเลยนะคะ วิดีโอนี้นะคะ ก็จะเล่าในรายละเอียดของกระบวนการเกิด วัฏจักรของหินนะคะ ได้อย่างชัดเจนนะคะ ก่อนที่เราจะพูดถึงรายละเอียดของวิดีโอนะคะ เกี่ยวกับ วัฏจักรของหินนะคะ เรามาดู ความหมายของวัฏจักรของหินกันก่อนเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูก่อนนะคะว่าหิน คืออะไรนะคะ หินนะคะก็เป็นของแข็งนะคะที่ประกอบ ขึ้นนะคะด้วยแร่ชนิดเดียวกัน หรือหลายชนิดรวมตัวกันอยู่ตามธรรมชาตินะคะ นักเรียนก็จะสามารถพบเจอก้อนหินใช่ไหมคะ ตามสถานที่ต่างๆ เช่น แม่น้ำ ลำธาร แล้วก็ข้างทางต่างๆ ใช่ไหมคะ เมื่อเราได้รู้ ความหมายของหินแล้วนะคะเราก็จะมาดูประเภทของหินนะคะซึ่ง ในตัวอย่างวิดีโอนักเรียนก็จะสังเกตเห็นใช่ไหมคะว่า หินนะคะได้มีการด้วยกัน หลักๆนะคะก็คือสามประเภทก็คือ หินอัคนีนะคะหินตะกอนแล้วก็หินแปรใช่ไหมคะหินอัคนีนะคะก็จะเกิดจากการเย็นตัวของ การตกผลึกของแมกมานะคะใต้เปลือกโลกหรือว่าลาวาบนพื้นผิวโลกนะคะที่นักเรียนเห็นในวิดีโอเมื่อสักครู่นี้นะคะส่วนหินตะกอนนะคะก็เกิดจากการทับถมกันของตะกอนต่างๆนะคะหรือว่าซากพืชซากสัตว์ก็ได้นะคะเป็นเวลานานจนกลายเป็นหินตะกอนนะคะ ต่อไปก็จะเป็นหินแปรหินแปรก็จะเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของหินอัคนีแล้วก็ดินตะกอนนะคะพอถูกความร้อนแล้วก็ ความกดดันนะคะก็จะกลายเป็น แมกมานะคะ